หรือว่าด้วยรถยนต์ได้ไหมได้ส่วนใหญ่จะใช้คำว่าโดยใช่ไหมคะ คำไหนเป็นคำบุพบท โดยนักเรียนก็อาจจะ ทำสีแดงๆไว้เห็นชัดเจน หมดหรือยัง ยังลองดูนี่บ้าง ครูใหญ่มอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่เรียนดีมีคำที่ครูอธิบายไปแล้วคือคำว่า แก่นะคะผู้ใหญ่ให้ เด็กใช้คำว่าแก่เพราะนั้นแด่กับแก่นักเรียนใช้ให้ถูกต้องนะคะ เอาผ่านบุพบทบอกเวลามีจนตั้งแต่เมื่อกระทั่ง และอื่นๆบอกเวลาไหม บอกเวลาเอาบอกเวลายังไงนะเรียนดู รถ ติดตั้งแต่เช้าจนกระทั่งเย็นนักเรียนบอกคุณครูที่คำไหนเป็นคำบุพบทบอกเวลาบ้างในประโยคนี้ แต่อย่างเดียวเหรอ อะไรนะคะ ใช่แต่คำเดียวไหม รถติด คำบุพบทก็คือคำว่าตั้งแต่กับ จนกระทั่งนะคะจนกระทั่งเย็น ตั้งแต่เช้าเห็นไหมตั้งแต่นำหน้า คำนามคือคำว่าเช้า จนกระทั่งอะไร เย็นเห็นเย็นไหม นำหน้าคำว่าเย็นเพราะนั้นจนกระทั่งก็เป็นคำบุพบทบอกเวลานะคะบอกเวลาว่าตั้งแต่เช้า จนกระทั่งเย็นเลยบุพบทนำหน้าคำนามกับคำสรรพนามจำไว้นะคะจำไว้สิ่งที่นักเรียนต้องจำก็คือสังเกตตำแหน่งของคำบุพบทให้ดี ลองดูนำคำบุพบทเหล่านี้ไปเติมในประโยคให้ถูกต้องลองนะคะ นักเรียนที่นั่ง เติมคำไหนครูมีคำให้เลือกลองดูสัก 2-3 ข้อก่อน จะเติมคำไหนลูกคำไหนดี คำว่าชิดนักเรียนคิดว่าคำว่าชิดถูกไหม เฉลยชิดถูกต้องนะคะเก่งมากเก่งมากเอาต่อไปข้อที่2คุณครูไปอย่างรวดเร็วเลยนะ
คุณพ่อไป
อ่านเองอ่านเอง
ไร่ ตั้งแต่ ไปไร่ เพื่อเก็บข้าวโพด เพื่อ
คำไหนคำไหน ถูกต้อง ข้อที่3อ่าน
ฟ้าสวยจะไปเที่ยวชายทะเลคุณพ่อและคุณแม่ กับคุณพ่อและคุณแม่
เฉลยเลยนะคะกับ สังเกตตำแหน่งของคำบุพบทให้ดี พอไหมพอหรือยัง
พอแล้ว
พอแล้วนำสมุดขึ้นมาเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะเอา3ข้อพอ เขียนวันที่หรือยัง จะไปทีละข้อ จะไปทีละข้อดีหรือจะ ไปรวดเดียวแล้วเฉลย
รวดเดียวแล้วเฉล
คุณครูเกรงว่าจะไม่ทันนะสิ
ย
ไปทีละข้อนักเรียนซื่อสัตย์ต่อตัวเองได้ไหม
ไม่เอา
ไม่ได้เลยเหรออุ้ยตาย ได้นะคะได้อ่ะหน่วยการเรียนรู้ที่4สิ่งแวดล้อมและเทคโนโลยีดีด้วยพระบารมีคุณครูให้นักเรียนประเมินผลตนเองก่อนว่าตนเองเรียนมาแล้วเนี่ย หน่วยนี้นักเรียนมีความรู้มากน้อยแค่ไหนคุณครูก็จะเน้นที่เรื่องของหลักภาษากันแล้วกันนะคะเลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียงคำตอบเดียวอาจจะมีการใช้ภาษาบ้างในเรื่องที่สำคัญสำคัญที่นักเรียนได้ศึกษาไปแล้วรวมทั้งบางเรื่องเนี่ยนักเรียนก็ได้ปฏิบัติด้วย เลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียงคำตอบเดียวคำตอบไหนไม่ถูกต้องก็ไม่ต้องเลือกไป พร้อมไหม ข้อที่หนึ่งข้อใดไม่มีคำบุพบท สดสดร้อนๆเลยใช่ไหม อ้าวให้เลือก คิดนานหน่อย ใครยังคิดไม่ออกบ้างมีไหม เขามาถึงหัวหินตั้งแต่เมื่อวานข้อที่สองพวกเราไปทานข้าวนอกบ้านข้อสามเราควรกตัญญูต่อพ่อแม่ข้อสี่ลุงมีเป็นคนแก่ใจดี ผ่านได้หรือยัง เฉลยที่ ข้อ เฉลยที่คะนักเรียนถ้าเลือกหนึ่งนักเรียนก็เขียนหนึ่งถ้าเลือกสองนักเรียนก็เขียนสองแค่นั้นเอง เอาเฉลยเฉลย เฉลยค่ะเฉลยลองช่วยกันเฉลยสิ ข้อใดไม่มีคำบุพบทไหนใครว่าข้อสี่ยกมือ เอามือลงคนที่ไม่ยกมือเลือกตอบข้อไหนคะ ข้อ2พวกเราไปทานข้าวนอกบ้านนักเรียนหาคำบุพบทไม่พบใช่ไหม
ค่ะ
คนที่ตอบข้อ4ไหนบอกซิข้อ2มีคำบุพบทไหม มีคำไหนคะ คำว่านอกบอกอะไร
บอกว่า
บอกสถานที่ใช่ไหมคะว่าอยู่ที่ไหน
นอกบ้าน
นอกบ้านไปทานข้าวนอกบ้านนุ่นใช่ไหมเพราะฉะนั้นมีคำบุพบทไหมล่ะ
มี
มีข้อที่1มีไหม มีคำว่าอะไร
เมื่อ
ตั้งแต่เมื่
ตั้งแต่
อวาน
เมื่อวาน
ใช่ไหม ข้อ3มีไหม
มี
มีคำไหน
ต่อ
ต่อ ข้อ4มีไหม
ไม่มี
ถูกหลอกใครที่ไม่ตอบข้อนี้ถูกหลอกนักเรียนเห็นคำว่าแก่นักเรียนก็คิดว่ามีคำบุพบทใช่ไหมจริงๆแล้วแก่คำนี้คุณครูเคยบอกให้นักเรียนสังเกตให้ดี
ว่าเป็นคนแก่
ระหว่างคำวิเศษกับคำบุพบทจะมีลักษณะคล้ายกันใช่ไหมคะแก่
ลุกเป็นคนแก่
ดูข้อความด้วยลุงมีเป็นคนแก่แก่ในที่นี้ใช่คำบุพบทไหมไม่ใช่จะเป็นลักษณะของเหมือนกับขยายมากกว่าใช่ไหมคะคำขยายคำวิเศษเฉลยเลยข้อนี้ต้องตอบข้อ4นะคะข้อ4แม้แก่ก็นำหน้าคำนามนี่ ถึงจะอยู่ตำแหน่งข้างหน้าก็จริงแต่นักเรียนต้องดูอะไรด้วย ดูความหมายด้วยนะคะดูความหมายด้วย ที่คุณครูอยากจะให้นักเรียนสังเกตก็คือตรงนี้แหละนำหน้าอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องดูความหมายด้วยนะคะ อ้าวผ่านว่าคำคำนั้นควรจะเป็นคำชนิดใด ตั้งแต่นะคะตั้งแต่เมื่อวานนอกบ้าน
ต่อ
ต่อ แก่ไม่ใช่แก่ไม่ใช่คำบุพบท แต่อยากให้นักเรียนสังเกตคำที่คุณครูทำตัวสีแดงๆไว้ข้อใดไม่มีคำบุพบท ข้อ1น้องสาวชอบนั่งริม ข้อ2แมวนอนหลับใต้โต๊ะข้อ3เขาเล่นฟุตบอลจนเย็นข้อ4ฉันชอบเดินเล่นริมแม่น้ำ คิดให้ดีนะ หาคำบุพบทให้พบก่อน ประโยคในข้อที่1มีไหมข้อที่2มีไหมข้อที่3มีไหม อ้าวเลือกตอบเร็วเร็วค่อนข้างจะนานนะคะ เอาให้เวลาคิดค่อนข้างจะนานแล้วนะคะตอบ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  เอาเฉลยค่ะข้อไหนเอ่ย
ข้อที่หนึ่ง
ข้อหนึ่งข้อหนึ่งนะคะเฉลยข้อหนึ่ง นักเรียนลองดูนักเรียนสงสัยคำว่าริมใช่ไหม นักเรียนลองดูนั่งริม ริมนี่ควรจะเป็นคำบุพบทใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ใช่
ริมเป็นคำอะไร
เป็นคำจิ
คำวิเศษวิเศษนะคะนั่งริมนั่งริมขยายใช่ไหม
ค่ะ
บอกให้รู้ว่านั่งริมหรือนั่งริมริม
เพราะว่าแม่น้ำเป็นคำ
แต่นักเรียนสังเกตข้อที่4ฉันชอบเดินเล่นริมแม่น้ำริมตัวนี้เป็นคำบุพบทเอ๊ะทำไมริมสองริมมันไม่ใช่คำชนิดเดียวกัน
เพราะว่าแม่
นักเรียนสังเกต
เขาบอกว่า
ดูเนื้อความด้วยริมแม่น้ำ
เขาบอกคำบุ
บอกอะไร บอกสถานที่ใช่ไหมคะบอกว่าริมแม่น้ำ ริมนำหน้าคำว่าแม่น้ำเห็นไหมส่วนนั่งริมริมเป็นคำขยายคำว่านั่งเฉยๆเพราะนั้นไม่ใช่นะคะบอกได้เลยว่าข้อนี้ ถูกหรือผิด ถูกนอกนั้นคงไม่มีปัญหาใต้โต๊ะจนเย็นนะคะ ผ่านข้อที่3ข้อใดใช้คำบุพบทไม่ถูกต้อง ใช้ไม่ถูกต้องเอาเร็วเลือก เร็วเร็วเลือก ข้อใดไม่ใช้คำบุพบทไม่ถูกต้องข้อ1เขาเล่นฟุตบอลจนเย็นข้อ2ครูที่ดีต้องสอนหนังสือ โดยใจรัก นักเรียนก็ลองดูว่าอ่านดูแล้วรู้สึกแปลกๆไหม ข้อ3ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ ข้อ4คุณครูให้ความรู้แก่ลูกศิษย์ เกือบไปแล้วเกือบเฉลยเลย เอาเลือกตอบค่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกข้อไหนถูกต้อง ซื่อสัตย์ต่อตนเองนะคะ เลือกหรือยังเลือกหรือยัง ข้อใดใช้คำบุพบทไม่ถูกต้องลองอ่านดูซิเวลาเราแต่งประโยคหรือว่าเวลาเราจะแต่งเรื่องราวต่างๆเนี่ยเรามีลักษณะการนำคำไปใช้แบบนี้ไหมเราใช้ถูกไหมเราใช้ผิดไหม นะคะหรือคนอื่นเขาเขียนเรื่องให้เราอ่านแล้วเนี่ยเราอ่านแล้วรู้สึกแปลกๆไหมกับข้อความที่เขาเขียนเขาใช้คำบุพบทถูกต้องไหมหรือคำชนิดอื่นๆถูกต้องไหมในการเรียบเรียงเป็นประโยคในการสื่อสาร ถ้าเราเขียนเองบ้างล่ะสมมุติว่าเราเขียนเองเนี่ยข้อ1 2 3 4ข้อไหนที่ไม่ถูกต้อง เอาเฉลยค่ะเฉลย ข้อไหนที่นักเรียนคิดว่าควรจะเปลี่ยนให้ถูกต้อง ข้อไหนคะ ไหนภูริทัศน์ตอบข้ออะไร ข้อ2ปวลิศรตอบข้อไหน ข้อ2ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรดีภูริทัศน์ เปลี่ยนตรงไหนคำไหน หาคำบุพบทให้พบสิคะตรงไหน ครูที่ดีต้องสอนหนังสือ ต้องเปลี่ยนคำไหน เอ้าเราเปลี่ยนคำไหนล่ะเราตอบ อาจากโดยเป็น ด้วยใจรักจึงจะถูกต้องนะคะจึงจะถูกต้อง เปลี่ยนโดยเป็น ด้วยจนนั้นถูกต้องแล้วโดยเปลี่ยนเป็นด้วยนะคะ ข้อที่3โดยก็ถูกต้องแล้วนะคะ ข้อที่4แก่เห็นไหมคุณครูขึ้นตัวสีแดงๆให้นักเรียนสังเกตว่าคำเหล่านี้ถูกต้องหรือยัง คำว่าโดยข้อที่2ไม่ถูกต้องต้องเปลี่ยนโดยตรงนี้เป็นด้วยด้วยใจรัก ผ่านไหม ผ่านเอา เวลานักเรียน ดูตัวเลือกเนี่ยวิเคราะห์ให้ดีๆข้อใดใช้คำบุพบทถูกต้องมีไม่ถูกต้องมีถูกต้องข้อ1ลูกศิษย์ปรึกษาแก่ครูข้อ2ตำรวจทหารสละชีพต่อชาติข้อ3คุณครูให้ของขวัญแด่ฉัน ข้อ4ลูกเสือเดินทางไกลด้วยความอดทน
โอ้โห
พบหรือยังที่ถูกต้อง เอาง่ายมากเลยเฉลยค่ะก้องเกียรติบอกง่ายมากเลยก้องเกียรติตอบข้อไหน ก้องเกียรติตอบข้อ4ง่ายมากเลย ไหนใครง่ายมากอีก สิริมาศง่ายมากเลยตอบข้อไหนคะ
ข้อสี่เหมือนกัน
ข้อ4เหมือนกันค่ะเดี๋ยวคุณครูจะดูว่าคนที่ง่ายมากถูกหรือเปล่า ไปดี มองหน้าตาก่อน ภูวเดชตอบข้อไหนคะข้อที่4ข้อ4เหมือนกันเลยง่ายมากอีกแล้ว พีรดา ข้อ4เอาล่ะสิ ไหนใครตอบข้ออื่นที่ไม่ใช่ข้อ4ยกมือ พานุมาตรตอบข้อไหนคะ ข้อ3เอาล่ะคุณพ่อให้ของขวัญแด่ฉัน นักเรียนเข้าใจผิดหรือเปล่าอ่านโจทย์ให้ดีๆคุณครูต้องการข้อที่ ใช้คำบุพบทถูกต้อง ไหนใครคิดว่า ข้อ3ก็ไม่ใช่ข้อ4ก็ไม่ใช่ตอบข้ออื่นอีกข้อ1กับ2เนี่ยใครตอบ ตอบข้ออะไร หนูตอบข้อ2ค่ะ ถูกต้องไหม ตำรวจทหารสละชีพต่อชาติ
เพื่อชาติ
เพราะนั้นข้อที่ถูกต้องน่าจะเป็นข้อไหน ทหารตำรวจสละชีพต่อชาติต้องเปลี่ยนเป็นเพื่อชาติคุณพ่อให้ของขวัญแด่ฉันต้องเปลี่ยนเป็นแก่ฉันลูกเสือเดินทางไกลด้วยความ อดทน ข้อไหนถูกต้อง
ข้อสี
ข้อ 4ถูกต้องคนที่ตอบข้ออื่นถูกต้องไหม
่
ไม่ถูกต้องเฉลยค่ะ ง่ายมากเลย แก่ครูถูกต้องไหมครูลูกศิษย์ปรึกษาแก่ครูถูกต้องไหมคะ
ไม่ถูก
น่าจะใช้คำว่าอะไรดี
ลูกศิษย์ปรึกษา
กับครู ถูกต้อง
เพื่อชาติ
แก่ฉัน เฉลยให้ด้วยนะคะใช้คำว่าด้วยถูกแล้วข้อที่5ข้อใดใช้คำบุพบทไม่เหมาะสมมีทั้งถูกต้องเหมาะสม ไม่เหมาะสม ข้อ1แม่ให้เงินแก่ฉัน